ดึงดู
ก็คือ
อันพวก
ทรัพย์นะคะ
อุดร
ครับ
อยากได้หลาย
ครับ
<laughs> ได้หลายพวกมาพวกผู้เฒ่า
ครับ
ค่ะท่าน
โอ้ยอยากจะ
อ๋อ
ใดที่สนใจก็ติดต่อผ่านทาง
ไปยังว่าเฒ่าเลยวะ ให้ลูกให้หลาน
ครับ
ช่องแอดมินนะคะ
ว่าซั่น
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสองสาม
อือ
ห้าเก้าสามหก
อือ
ก็คือผู้เฒ่าอยากได้หลายเนาะปู่เนาะ
เป็นเบอร์ติดต่อบูชาตะกรุดไม้แหย่เย้แล้วก็
เอออยากได้หลาย
ครับ
ผ้ายันนะคะ ก็จะได้ไม้ลัดไปด้วยนะคะ
อยู่ออกแถว
เป็นไม้ลัดนะคะ
เอาอยู่บ้านขาม
ครับ
อุดร
ครับ
บ้านขามฝากไกลจะมาทางนี่เจ้าว่าซื้อเขาเจ้าวางใด
ครับ
บ่ได้ถามซื้อเขาเจ้า
ครับ
ส่วนแนวทางดีๆเดี๋ยวค่อยตามต่อกันเนาะค่ะ
นี่นะครับ
ตอนนี้ก็หาสิ่งมงคล
บ่ได้มา บ่ได้มาหลายมื้อปู่เป็นจั่งใด
หาสิ่งมงคลไป
ใช่กว่า
บ่ได้มาหลายมื้อเป็นจั่งใดตอนดอกปู่
ปกป้องตัวนะคะ
มันก็
มีตะกรุดแล้วก็
ก็บ่เป็นไดล่ะก็ถือว่าธรรมดาธุระไผธุระมัน
หาตะกรุดเย
ครับ
บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองอิหยัง
เย้กับ ผ้า
ครับ
เพราะว่า
ยันเนาะค่ะ
ธุระการบ่นี้มันก็ทั่วไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยากพาไปเที่ยวถ้ำสุวรรณคูหาอยู่
ป้าป้ามันนี่ไป
อ๋อ
มันน้ำมันแพง
บ่ปู
ไปมื้อ
น้ำมันแพงมันก็ไกลเติบเด้
ไป
ไปบ่
ฝาก
บ่
มื้อนี้
สุวรรณไปพุ่นน่ะ
ป้าไป
ไปบ่
ฝาก
มันนี่
มื้อนี้
สุวรรณไปก็บ้านน่าจะแล้วรถไปวนเขาถ้ำสุวรรณคูหาโลด
ได้จักคลิป
ฝากสุวรรณไปประมาณ
ครับ
หกกิโลห้ากิโลนี่ล่ะ
ครับอ๋อ
ไปได้อยู่ปู
ฮะ
ไปได้อยู่ปู่สิไปบ่มื้อนี้คัน
บ่คันเที่ยอยากไปก็สิพาไปบ่อยากไปก็บ่เป็นหยัง
โอ้อยากไป
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่
แล้ว
จ้า
ครับ
ไปก็ไปตัวสิไปหยัง
ไป เก็บของตัว
ครับ
เพราะว่าอยากไปเที่ยว
จ้า
ครับ
คันบ่เห็นจักเที่ยน่ะ
จ้าโอ้
ครับ
สุวรรณคูหาจักเที่ยบ่
ไม่เห็น ยัง
อำเภอ
ยัง
ค่ะปู
สุวรรณน่ะ
ครับ
ยังค่ะ
บ่เห็นจักเที่ย
จ้า
ไปก็ผ่านสุวรรณคูหา
จ้า
เจ้าไปนี่คันสิไปทางลัด ไปทางลัดซื่อนั่นแหล้วเนี่ย
จ้า
แต่ว่าทางบางหนึ่งเขาบ่ลาดยาง
ครับ
อืม
ออกใส่ดอนตาลซื่อ
จ้าจ้า
ครับ
คันไปทางอำเภอกุดจานโอ้โคกเปียเปียสุวรรณคูหาเปียเปียโคกกุดจานไปโอ้ละใส่อ่าเขตหนองบัวลำภูใส่บ้านนาดานมันก็โค้งรอบภูเขาเปียคันไปเนี่ยบ้านตะกอบ้านดอนตาลนาไฮบ้านนางงามเลี้ยวไปใส่บ้านม่วงใส่ไปบ้านอ่าบ้านนี่ออกใส่หนองเรืองเข้าสุวรรณคูหาโลด
ครับ
จ้า
ครับ
เอาไป
ใกล้แต่ว่ามันทางบ่ลาดยางวางหนึ่ง
อ๋อ
จ้า
ครับ มี มีถ้ำบ่ปู่ อยู่หั้นมีอิหยังแหน่
เฮ้ย ใช่กว่า
อยู่หั้นมีอิหยังแหน่นี่ครับ
เอาก็มีแต่วันสิไปเที่ยวไปเบิ่งไปแยงกันแล้ว
อ๋อ
ว่าโอ้แปลกเนาะงามเนาะท่านล่ะ
จ้าอืม
ครับ
คันสิไปถ้ำนี่ห้วยยาวปานนี่ปานพุ่นละทวงพุ่นละพุ่นถ้ำยาวว่าลาดเป็นรูเป็นรูเป็นรูเข้าไป
อืม
ครับ
เขาเจ้าบ่จะเข้าไปมีงูว่าซั่นแ
ครับ
โอ้
ต่ว่าเข้าไปหลายเที่ยนี่ล่ะ
จ้า
โอ้ หลวงปู่เข้าไปหลายเที่ย
มีแต่ไหไก่เก่าๆไหดูกเก่าๆตั้งอยู่มือจกเบิ่งมีแต่กระดูก
ป้า อืม
ครับ
โอ้ค่ะปู
บาดนี้ขึ้นพุ่นบาดนี้ขึ้นพุ่นขึ้นพุ่นพุ่นขึ้นสูงๆบ่เคยบันไดขึ้นดีๆ
จ้า
ครับ
เพิ่นว่าถ้ำใหญ่อยู่หลังเขาพุ่น
อ๋อ มีถ้ำใหญ่อยู่หลัง
อืม
นั่นล่ะคันอยากไป
เขาอีก ครับ
จ้า
แต่ว่ากายโกคันไปคันบ่เห็นจะไปถ่ายรูปภาพ
จ้า
ครับ
ไปขยาย
ไปถ่ายภาพจ้า
ดีบ่
อ๋อครับ
ดีค่ะปู
ดีบ่
ครับ
ดีค่ะ
ดีบ่
ดีครับ อ๋อปู่ปู่ไป
ไกลเติบดี
จ้า
ธุดงค์
ฮะ
ปู่เคยไปธุดงค์แล้วแม่นบ่นี่ครับ
ไปธุดงค์
ครับ ปู่ไปธุดงค์หลายหลาย
อ่าเดี๋ยวนี้เซาแล้วธุดงค์มันฝนสิตก
อ๋อ ครับ
เซาแล้วฝนสิตกแต่แถวนั้นมัน มันลองเบิดลองเบิดลองเบิด
โอ้ลองหมดโอ
อ๋อแถวนั้น้ปู่
แถวสุวรรณคูหา
ครับ
แต่สุวรรณคูหาบ่ทันได้เป็นอำเภอเพิ่นเขาเป็นภูซื่อๆ
ครับ
มาลานี่มาสิเอาไปเก็บให้
สุวรรณคูหามันตั้งอยู่เทิงภู จังซี้เดี๋ยวบ่ได้ลงไปค่อยๆตั้งเลี้ยงลงไปคันรถไหลหันก็พุ่นแล้วตกโมงพุ่นแล้ว
ครับ
<laughs> คันรถไหลมัน
ครับ
รถไหลบ่ได้คันอยากไปพาไป
สูง
ครับ
อยากไปบ่
อยากไปอยู่ปู่
ไปอยู่ติ
ครับ
เออไปก็พาไป
ครับ
ไปบ่โดนดอก
ค่ะ
ครับ
ไปผู้เดียวกลับมา
ค่ะ
ครับ
อันบ่ได้ก็ไว้ที่ลานบ่ไปหยังดอก
ครับเดี๋ยวผมสิให้เขาเอาเข้าไป
เออไว้นี่ละ
เอาไปเก็บ
เก็บให้
เออ
ไว้หนุนปูค่ะเดี๋ยวไปเก็บของให้ปู่ก่อนนะคะค่ะ
อืมนะครับ
รู้จักกะพระเขาเจ้าอยู่
จ้า
อ๋อ
แถวนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่แต่แต่ลาวได้ไปเรื่อย
ครับ
เพราะว่าแกคือทอดหลายมันงาม
ครับ
งาม เป็นผาเดือนหนึ่งมาจั่งซี้
อ๋อ
ผาดวงกินยาวไปจั่งซี้
บอกให้มาหานี่เลย
ครับ
ไปทางนั้นก็เป็นผากูกนั่นแหละ
ครับ
มาหา
แถวนี้ไปเบิดเที่ยวดงเบิด วัดเจ้าก็อยู่ฝากกันไปหันเองบ้านนี้เอาไปให้ก็ขึ้นไปเฮ็ดวัดเขาเจ้าเป็นทางท่องเที่ยว
ครับ ครับ
อ่าบ้านอะไรเขามาจากเจ้าอาวาสกัน
ครับ
พ่อเขาเจ้าเป็นหมู่เดียวกันพ่อกบวชนำกัน
อ๋อครับ
พ่ออันเจ้าอาวาสเพิ่นน่ะบวชนำกันแต่ว่ายังยังอยู่
ครับ ครับ
ปีกายปีก่อนได้ไปอยู่
ครับ
ปีนี้บ่ได้ไป
อ๋อก็คือปู่ปู่ไปธุดงค์ประจำอยู่แต่กี้แม่นบ่ครับแต่กี้ปู่ไปธุดงค์ดู๋อยู่แม่นบ่ปู่
แต่ก็
แต่กี้ปู่ไปธุดงค์ดู๋อยู่นะครับเนาะ
โอ้ยเอาว่าปั่นเที่ยวไปให้ไปนะ
ครับ
หางมีแต่ยาง
ครับ
<laughs> แล้วนี่มีแต่ยาง
อ๋อครับ
ยางเอา
ครับ
อืมทุกวันนี้ก็ไปอยู่
ครับ
แต่ว่าก็หังบ่ไป
ค่ะ
ครับ
อยู่โดดอยู่นานไปผู้เดียวก็กลับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ไปเรื่อยอยู่
ค่ะเดี๋ยวจะ
ได้พาไปเบิ่งนะครับสถานที่หลายๆหม้องนะครับเนาะที่หลวงปู่เพิ่นเคยออกธุดงค์นะครับที่เพิ่นก็จะพาไปเบิ่งถ้ำนะครับเนาะจะพาไปเบิ่งถ้ำที่หลวงปู่เพิ่นเคยออกธุดงค์นะครับแล้วก็ผู้ใดนะครับที่สั่งตะกรุดนะครับไม้แหย่แย้แล้วก็ผ้ายันมานะครับแอดมินก็จะได้นำส่งนะครับไม้ลักนะครับที่ปู่เพิ่นได้ปลุกเสกให้นะครับให้ไปพร้อมนะครับเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในการทำมาค้าขายหรือป้องกันภัยอันตรายนะครับทั้งหลายนะครับเนาะไม้ลักนะครับที่อยู่ในในขันนี่นะครับเนาะแอดมินก็จะส่งให้ไปพร้อมนะครับเนาะส่งให้ไปพร้อมครับผ้ายันกับตะกรุดนะครับผู้ใดที่สั่งตะกรุดไปก็คือจะได้ไม้ลักไปด้วยนะครับไม้ลักที่แอดมินได้นำมานะครับที่ปู่เพิ่นได้ปลุกเสกให้นะครับที่ปู่เพิ่นได้ปลุกเสกให้ก็จะได้ส่งให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะให้ได้ได้นะครับ ผู้ใดที่บูชาผ้ายันไปครับ
ค่ะใคร บูชามาก็จะได้รับกันทุก คนนะคะ พร้อมกับไม้รักนะคะ ไม้รักนี้ก็เป็นไม้ค้าขายนะคะ
นะครับ ครับไว้ทำมาค้าขายนะครับ ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เรียกทรัพย์นะครับเนาะ ก็เป็น
ข้อมูลสรรพคุณไม้ตะกรุดเยเยกับพยัน
นะครับ
เอฟ ซี ท่านใด สงสัยก็โทรถามทางช่องได้นะคะ
นะครับ ก็คือเดี๋ยว แอดมิน นำส่งของให้นะครับ ก็จะส่ง ไม้ ลักให้ไปนำนะครับเนาะผู้ใดสนใจเช่า บูชานะครับ ตะกรุดไม้แย่แย้นะครับ ก็คือเหลืออีกบ่หลายแล้วนะครับเนาะตะกรุดเหลืออีกบ่หลายแล้วนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่า ห้าสิบปีนะครับ ถึงจะได้ไม้มา ชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่สิมา ทำตะกรุดนะครับ เพื่อที่จะมาทำตะกรุดนะครับ เพราะว่าคันอายุไม้บ่ครบ อายุนะครับก็จะทำเป็นเครื่องรางของขลังไม่ได้นะครับเนาะ ก็คือมีจำนวนจำกัดนะครับ มีได้เฉพาะ บุคคลที่สั่งเข้ามาเท่านั้นนะครับ ส่วนผ้ายันต์นะครับเนาะแอดมินก็จะ ได้นำส่งให้นะครับ ก็คือก็เหลืออีกบ่หลายแล้วนะครับเนาะผ้ายันต์ก็เหลืออีกบ่หลายนะครับเนาะก็ได้เฉพาะ ผู้คนที่สนใจนะครับ อยากจะได้ครับ เอาไปไว้บูชานะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ ก็คือหลวงปู่เพิ่นได้ ทำพิธีนะครับปลุกเสกให้ เรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ แอดมินถึงได้นำส่งให้นะครับเนาะคันบ่ทันได้ทำพิธีแอดมินก็จะบ่ได้นำส่งนะครับ ได้นำส่งเฉพาะที่ทำพิธีแล้วนะครับเนาะก็คือมีตาม สัดส่วนนะครับก็บ่หลายนะครับเนาะก็จะได้ กันนะครับนี่ครับเป็น ไม้รักนะครับ เป็นไม้รักนะครับ ที่หลวงปู่เพิ่นได้ปลุกเสก ให้นะครับแอดมินก็จะได้นำส่งให้นะครับเด้อ นะครับก็ได้กันทุกคนนะครับ